ว้าว อี พี สี่นั่นนะเนี่ยสวนสนุกของเรามันแบบก็เราเรารู้สึกว่า map มันก็ดีอยู่นะ โอเค วันนี้ก็ต้องเออขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะวันนี้ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Phong Mi Kid เองนะทุกคน ซึ่งวันนี้นะทุกคนกลับมากับคลิปสวนสนุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทุกคนอ่ะฟันนี่พงฟันนี่พงนะทุกคน ตอนนี้สวนสนุกของเราได้รับสองดาวเลยนะทุกคน เย้ เมื่อไหร่จะครบห้าดาวนะ อ่ะซึ่งนี้นะทุกคนเราตัดสินใจที่จะลบไอ้ตรงนี้อะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เราจะสร้างใหม่ อ่ะ เราจะลบแล้ว อ่ะแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะแล้วเราก็จะลบไอ้ บ้านตรงนี้ไม่ค่อยอยากลบเลยอะ ว่าเรา เราจะเอาที่ร้านอาหารมาใส่ไว้ตรงนี้แทนดี โอเค อุ้ยเราว่ามันก็ดีอยู่นะเนี่ยทุกคนแบบเหมือนแบบชมวิวอะไรอะไรแบบนี้เออ เนี่ยทุกคน ว้าว ว่าก็ใช้ได้อยู่ อีกห้าสิบบาท อีกสิบครับครับครับแล้ว yes อุ้ย yes ทุกคน อ่าชิงช้าสวรรค์มาเร็ว นี่ทุกคน ใครจะมาก็มาได้ แต่เราไม่ให้มาอ่ะเอ้ยไม่ใช่ อ่า ใครที่มาแล้วจะต้องลงบันได เดี๋ยวจะสร้างบันไดให้ นะ โอเค จึ๊บ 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 อ่า จึ๊บ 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 อ่า จึ๊บ เฮ้ยไม่ได้สิ อันนี้ต้องเป็นแถวรอคิว เออ อุ้ยเราว่ามันได้มันเราว่ามันได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับ ไม่รู้ อ่ะ ขอเปิดบริการ สิบห้าบาท มาได้เลย มาได้เลย อ่ะ ขึ้นไป ปูสลงไป ปรูด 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 เลี้ยวซ้าย อ่า สวยงามทุกคน นี่ เครื่องเล่นใหม่ของทางสวนสนุกนะทุกคน เราคิดแผนชั่วร้ายออกทุกคน ในเมื่อเงินเราก็หายาก เราจะกักขังผู้คนไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ตั้งร้านอาหารไว้ด้วย เขาจะได้ซื้อกินกัน เออ แผนนี้ก็ดีนะเนี่ย อ่ะ อ่ะ เราเป็นคนใจดี เราเออ เราจะขายอะไรดี อืม อ่ะ ขายเฟรนช์ฟรายอ่ะ ขายเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวพอ อย่างอื่นไม่ขาย อ่ะ ใจดี ขายน้ำด้วย เออ มามามาเล่นเสร็จแล้วก็อยู่ตรงนี้นะ บ้านไม่ต้องกลับ <laughs> เล่นเสร็จแล้วอยู่ตรงนี้บ้านไม่ต้องกลับ แต่ซื้ออาหารได้นะ <laughs> แผนนี้ของเรานี่มันก็ดีจริงๆเลยเนาะทุกคน นี่ กักขังมนุษย์ ฮ่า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 ออกไปไม่ได้ แบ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  ทีนี้แหละ ลูกค้าของเราก็จะมาเพิ่มอย่างไม่จำกัด เขาบอกเลยว่าใครเล่นเครื่องเล่นนี้ คุณคิดผิด คุณคิดผิด ขอบอกแค่นี้ เห็นไหมคนที่คนคนที่อยู่ตรงตรงนี้ไม่ได้ออกเลย ห้าคนตรงนี้อ่ะ เออ เหยื่ออะไรต่อไป เหยื่อต่อแถวกันยาวเลยทุกคน อ่ะ เราขอไปสร้างอย่างอื่นก่อน อ่ะ ขอ A ขอ เอ เอฟ เค นี่เธอ ฉันได้ข่าวนะว่า ที่สวนที่สวนสนุกแห่งแห่งแห่งนี้เขาได้ข่าว เออ เขามีข่าวว่าได้จับคนด้วยอ่ะ เออ จับคนใส่แบบอ้อยอ่ะ แล้วแล้วตอนนี้เขายังไม่ได้ออกมาเลยอ่ะ ใช่ ใช่ไหม สมพลอย เออ ใช่ ขณะนี้มีผู้ประสบภัยจากการติด ตรงนี้มานานนะนะเขาไม่ได้ออกไปไหนเลยตอนนี้เรามากว่ายี่สิบคนแล้ว เขาไม่ได้ออกไปไหนเลยอี